คุณคือหนึ่งในความสำคัญ เป็นฟันเฟือง
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมัสปอนะครับ เป็น ทายาทรุ่นที่ 2 จริงๆก็คือยอดผมคนสร้างตรงนี้มา จากตรงนี้นะครับ มีความยินดีมากที่ต้อนรับพี่ๆนะครับ จริงๆตรงนี้มันเป็นที่แคบๆเล็กๆ โรงงานแบบบ้านๆ อย่าเรียกว่าโรงงานเลยเป็นโรงเย็บดีกว่า นะฮะตรงนี้ครับเราได้บริการให้กับลูกค้าต่างๆ ทั้งฮัจญ์ทั้งอุมเราะห์และก็เป็นองค์กรต่างๆของทั่วไปนะครับ บริษัทมหาชนอะไรเงี้ยครับเราเป็นเบื้องหลังให้เขาในการทำพรีเมียมเบื้องหลังให้เขาในการทำแบรนด์ต่างๆนะครับ รู้สึกยินดีมากเลยครับที่ได้ต้อนรับพวกพี่ๆ TMTA นะฮะมา visit กันดูว่าการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างเผื่อในอนาคตนะครับเราอาจจะมี การได้ร่วมงานกันครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานอันนี้รอส่ง แล้วก็นี่รอผลิต ผ้านะครับ ก็มีงานที่เราเคยทำ อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีพี่ๆเขาที่เย็บ อันนี้เครื่องตัดอัตโนมัติ นี่ครับ เนี่ยครับก็มีพี่ๆเขาอยู่ แล้วก็จะมีสองลายผลิตเล็ก ๆ ครับ ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขาก็มาแพ็คกันพี่ๆแถวแถวนี้แหละ ก็แม่บ้าน อะไรเงี้ยฮะ อันนี้เป็นเครื่องตอกกระเป๋า แต่ตอนนี้ไม่ได้ตอกหยุด มันก็มีพวกรกๆหน่อยครับ อันนี้เขาปูผ้า ตัด ต่างๆ ครับ มันก็แคบไปแล้ว ใช่
อันนี้คือสุดหลังบ้าน
ใช่ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ
อยากเดินไปให้ไกล จับมือแล้วเดินไป ด้วยกัน